โอ้โห
อีกบินหนึ่ง10
เดี๋ยวอีกเป็นหนึ่ง
เต็มเต็มค่ะท่านผู้ชม
10 คูณ 10
เดี๋ยวอีกมีอีกบินอยู่50ตัวพอดี
แล้วก็ลอตเตอรี่อีกเนี่ย
มา โอ้โห ที่
ลอตเตอรี่
แล้วก็เลขทอง
บ้านร่างทรงค่ะ
อันนี้ของแม่เนี่ย <laughs> ของแม่หาเก่าเนี่ย
ของแม่ล่าง
ของแม่ล่างของแม่ล่าง
ของแม่ร่างทรงก็ได้ค่ะเอาถือขึ้นมาสวยๆหน่อย โอ้โห
ของแม่ล่างได้อีกบินหนึงเดียว
เออ
อันนี้ 959อันนี้ก็
595 595
ก่อนสิกลับ
595
สามตัว
บ้านก่อน
อันนี้ได้
ท้าย
สิกลับบ้านได้อีก
ทายตอนที่กลับบ้านนั่นเพิ่นเลยว่าเอาแล้ว
ว่าจะสามตัว
สามตัวท้ายจ้ะ
ซั่น
ครับ
สาม
สาม
ตัวไทย
ตัวท้าย
ตัวท้ายอันนี้
อีก
อันนี้จากที่ดอนปูตา
ดอนปู่ตาจ้า
แม่นจ้ะ
แต่พูดตาก่อนสิกลับล่ำเสร็จเออสิกลับนะ
ได้ก็ดอนปู่ตาคือกัน ดอนปู่ตาเพิ่น
โอ้ตอนอันนี้ก็อยู่ดอนปูตาเนาะค่ะเนาะ
จ้าดอนปู่ตาให้ไอ้คำไปซื้อแบ่งกัน
ฟ้าเพิ่นให้
แบ่งกัน
ไปแบ่งกัน
ครับ
มาค่ะท่านผู้ชมวันนี้มายินดี
เต็มเต็มครับเต็ม
เจ้าของ
กับ
เต็มครับ
ผมกับแสนกว่า
ที่บ้านร่างทรงค่ะ
โอ้
อยู่หมู่อีกถืออีกอยู่เมืองนอกอีกกำลังสิโอนเงินมาให้
โอ้
ถ่าอีก 2-3
ครับ
ตอนนี้โอนมาแล้ว2,100
มื้อ
ผู้โชคดีครับเพิ่นได้
กำลังถ่าเขาโอนมาเลย
จ้ะ
จับเงินแสนครับงวด
สมทบ
เอาออกมาแม่กันสิเป็นเฮ็ดนาปุ๊กให้
นี้ครับ เพิ่นได้จับเงินแสน
สวยๆถือไว้ที่ใส่
โอนขี้ลูกเกียวโอนขี้ลูก
เนาะ
ใบ
บ่
อีหลี
20
ถึงละ
ได้เห็น
นี่จ้าบ่ดูทักซื้อกับเพิ่นตั้งแต่มือแรก
นี่อันนี้
หาก็หาก็ดึงออกมาเลย
อันท้ายดึง
ครับ
อันนี้59
อันนี้มี
นี่
ถูก
แต่เก้าหาสองอันนี้สูตรก็บ่ถูก
นี่ ยิบมาแต่ ดอนปูตาเขาคุณนะพี่
ดอนปู่ตาพอดีส่งแล้ว พอดีเพิ่นว่าเรียกเก้าหาเอาซอยแล้วจ้าเพิ่นเอาหาเก้าหมดแล้วเอาเขาว่าซั่นเลยได้ทายเหลือแบบใบเดียวเนี่ย
เนี่ย
นี่เข้าสามตัวเลยค่ะท่านผู้
ปู
จ้าสามตัว
ชม
สามตัว
ได้ใบละ4,000หนึ่งใบ
ได้อยู่ดอนปู่ตาเมื่อนั้น
ก่อนกลับปูให้อีก4,000
วันที่ไปรำค่ะท่านผู้ชมวันที่23เนี่ยเนาะ
23
ปูให้ติปมาล่ำ
ไปที่หมอลำ4,000
นี่ได้อีกค่ะ
อันนี้ไอ้คำไปซื้อก่อน 459ปู่บอก
ได้อีก 50 ตัว
นี่กำลังนี่50 ตัวตั้งหาก
แต่ก่อนเลย 459
มี 50ตัวอยู่ตั้งหาก
นี่ นี่
59ก็หา50ตัวอย่างเดียว
ซื้อจากโทรศัพท์
เออ
อันนั้นบ่ได้
โอ้โห
อันนี้
ได้
ลอตเตอรี่นี่
สุดยอดอนุโมทนาสาธุค่ะเข้าเต็มๆค่ะท่านผู้ชม
อ่าครับเพิ่นมีโชคมีลาภครับ
ใต้ดินน่ะได้คัก
เออคือว่าใต้ดินเด้
59 ล้าน
ครับ
FC ว่าซื้อบ่ได้บ่ได้
เอาก็เป็นโชคแล้วครับเป็นโชคของเพิ่นเนาะ
ครับ
เพิ่น
เอาซื้อขึ้นมาตัวไกลให้ร่างทรงคนถือ
ส่วนมาก ส่วนมากเขาเจ้ามีแต่ว่าซื้อบ่ได้ครับ
จ้า
จ้า
อ่ามันเลขมันเลข
แต่ว่าผู้ใดอีดีนะป้านี่ค่ะได้จริงๆถึงหน้าเพื่อนเลยค่ะนี่ไม่ได้
อันนี้จองเลขท่องพร้อมไหมจ้า
ไม่มีอันนั้นเลยค่ะนี่มีแต่
บอกเต็มๆบอกล่างเต็มๆ
โอ
ค่ะมีแต่
เลย
้ย
ออกล่างบ่มีจ้ะ
59 เลยค่ะท่านผู้ชม
ไปดอนปู่ตาว่าหันไปเขี่ยวหมากให้ปู่ก็เขาเจ้าก็เต็มเขาเจ้าถือว่าซั่นถือ
อ่า
คนถือแล้ว
หมดบ้านคือกัน
ค่ะ
ผู้ซื้อบ่ได้ก็มีเพิ่นว่ามัน
ซื้อบ่ได้ครับเนาะ
เออซื้อบ่ได้ก็มีนะ
ปูให้มือไปละนี่
หาก็บ่แล้วอันนี้ไปนั่นซื่อๆไปบวงสรวงเพิ่นนั่นซื่อๆนี่
ให้มือ
ปูบอกเพิ่นเนาะ
หามือ
อืม
บ่รู้มือใด อันนี้สองใบเนี่ย
สองใบจ้ะนะหัน
ว่าละพี่อีกไหม
อันนี้ก็มีสอง
สองใบ
อันนี้มีสองใบ
ใบ ไม่จากดอนปูตาก็ได้บอก
ดอนปู่ตา
จ้า
ลอตเตอรี่
เลย
ลอตเตอรี่นี่
อันลอตเตอรี่นี่สร้างจากกรุงเทพ
แม่นลอตเตอรี่ดอนปู่ตาเนี่ยมาแต่ดอนปู่
โอ
จ้า
ตาเนี่ยอัน้นี้ร่างทรงซื้ออยู่ดอนปู่ตาหมดเนี่ย
อันนี้สร้างอยู่กรุงเทพ
ถ้า
เพราะว่า
เราจองหก
ร่างทรง
อัน
ตัวอีก
อันนี้ให้ผู้ติดตามไปซื้อก่อนให้ไปซื้อ
เนี่ย
เออ
459เนี่ยปู่บอกก่อน459ตอนแรก
โอ
บอกอยู่บ้านก่อนแต่ว่าไปบอกอยู่ดอนปู่ตาไปบอก59ตรงๆอะนะ
้ อื ม อืม
ก่อนสิออกไปรถมีปัญหาหลายรอบมันเลขรถมันหาเก้า
บัดนี้ ไอ้
แม่นเลขรถคันจอด
ตัวนี้บัดนี้ส่งเรียบร้อยให้เพิ่นเลยว่าเหลือแต่ 95ว่าซั่นเลยได้
แล้วไม่เห็นลอตเตอรี่เฮียหารอหน้ารถอีกบัดนี้
โอ
95ได้ถ่าย
้
ก็เลยถ่ายพร้อมเนาะ
นี่สิว่าอันแม่หมอซื้อก่อนบ่ได้แม่หมอก็ไปซื้อที่รถที่ดอนปู่ตาค่ะท่านผู้ชม
เออได้ถ่าย ซื้อซื้อที่โหลหมู่
เออ
เลยได้เหมา95 ให้เพิ่น
วันที่ 23เนาะ
อันออกหาเก้าหาแห้งยานบ่ออกเนาะจ้ะ
แม่นโอ้
อืม
โอ้ครับ
แอร์กับแอร์รถกับมาห่างเลขรถมันหาเก้า
เพิ่นก็ว่า นั่น
เพิ่นทักเนาะเพิ่นทักเนาะเพิ่นก็ไปซื้อเลย
เลขออกหาเก้าบ่ฟังเพิ่นเลขบน
เลขบนแล้วแต่
ล่างได้แล้วล่ะ
เออ
สิออกแม่นบ่
เนาะ
ได้
ถือคัก
โอ
ล่างแล้วล่ะบ้
หลาย
ย
นบ่เอาก็สร้าง
อ่อนซ่อนนะเพิ่น
ก่อนสิไปเหยียบไก่ตายตัวนึง เนี่ยเรื่องคันนี้แหละที่ว่าออกหาเก้านี่แหละ
แล้วงูก็ตัดหน้า
โง่ตัดหน้าอีก
อ่อนซ่อนนะเพิ่นครับอ่อนซ่อนนะเพิ่นเพิ่น
นั่นคือมีเนี่ยมาบอกนี่มาบอก
ซ่อม
เด้เพิ่
คักบอกเนี่ย
แอร์รถคันนี้หมด 3,000
นเฮ็ดเป็นร่าง
โศกโศกเพิ่นโศกมัน
กว่า จ้ะ
ซ่อมรถมา3,000กว่าที่ว่าออก
ขนาดขนาดซื้อพร้อมกันเนาะ
มื้อเช้า มื้อเช้าเข้าห้องน้ำพอดีนั่งอยู่เนาะพอดีนั่งอยู่ห้องน้ำพอดีอันตุ๊กแกกับแก่แหม
หึ
ตัวน้อยๆแหมตกมาใส่ขาฮ้องตกใจนะว่าปะโธ่เลยถามปู่เอาปู่แม่นร่างดีรึร่างร้ายปู่ว่าร่างดีเขามา
อืม
มื้อเช้านี่บ่
ทักต้องมันสิได้โชคว่าซั่นว่ามื้อเช้านี้มื้อเช้านี้
ปูมาหยอกนะ
ตกใส่ขาเลยบ่จ้ะ
ตกใส่ขาพอดี
ตุ๊กแกค่ะท่านผู้ชม
ตกใจหมด
โอ้โห
เป็นตุ๊กเพิ่นมาทักว่าซั่นเพิ่นว่าสิได้โชคว่าซั่นสิได้พาคนโชคหมานแล้วสิแม่นอยู่บ่ปู่น่ะยามมื้อเช้าไปนวลเอาอีก570กับ59 59ผัดบ่มีว่ะไปหาซื้อบ่
บ่มีครับ
หาเก้า
มีหมด
โอ้ดังหลาย
หนูทักหาอยู่
ปู่บอกไปดังคักดัง
ก็ได้ก่อนได้ก่อนนั่นล่ะได้ก่อนแต่ปู่บอกนั่นล่ะ
แม่น หนูทักหาทุกคนบ่ได้สิเอาเลขหาเก้าหนูซื้อให้ได้ห้มดหนูว่าจั่งซี้
โอ ย เดี๋ยวสิขอเบอร์ไว้เด้อผู้เพิ่นซื้อให้
อืม สิได้ add ไลน์
<laughs> ได้
เนาะ
กันใหม่ตัวนี้
หลาย
อันนี้200,000นี่ฮะเราโอนมาที่
น่ะ
จ้ะถือสอง
ถือประมาณ 200,000รวม
ป๊า
200,000
กัน
ดโถ่
รวมกันทุกคน
แต่ว่าดวง
ครับ
มันหลาย
ดวง
จ้ะ
เนาะ
ก็ถือว่าผมเฮ็ดบุญให้กัน
แม่ก็ซื้อนำ
ดวง คือดวงเพิ่นสิได้
ครับ
สิซื้อได้ก็ต้อง
เนาะ
ดวงสิได้ผู้
กับดวง
ครับ
หนู
บ่ได้เด้เลข
ดวง
หนูบนไว้ว่าคันหนูถือ100,000หนูสิถวายกระเบื้องหมดเลยหนูสิ
เต็ม
สิ
สร้าง
ได้สร้างอีหลีแหละ
หนูสิสร้างหนูสิซื้อกระเบื้อง
วันที่4 นี่สิซื้อมาให้ปู่
ถวายกับปูน
ปู่ให้แล้วก่อนวันที่16เลยแล้วว่ะ
ปู่ก็เลยบอกว่า
29ชุดเพิ่นบอกแล้ว
ได้อยู่เด้อปู่
โอ้
29 ชุด
เหลียวเห็นแล้ว
งวดนี้
เพิ่นให้แล้วก่อนวันที่ 16นี่เพิ่นว่า
ว่าได้อยู่เพราะว่าซื้อจองไว้หมดแล้ว
ปูนอีก8 ศอก
จองเลขไว้หมดแล้ว
เฮาคือเฮาสิถวายให้ดอก
บอกกันแล้ว
จ้ะกระเบื้องกับปูนจ้ะ
กระเบื้อง
เพิ่นขอ
กระเบื้องนี่หนูสิเป็นกระเบื้องหมดเลยนี่
ค่ะ
จ้ะคือกระเบื้อง
ลงขอปูไว้ค่ะท่านผู้ชม
โอ้เพิ่นบนปู่ไว้เนาะ
29 ชุด
จ้าบนไว้
เพิ่นก็สำเร็จอีหลี
เป็นสำเร็จ
จ้า
อ้าว
ค่ะ
โอ้ดี
เพิ่นบอกแม่น
แล้ว
ยินดี
ครับ
บัดนี้ล่ะ
วันที่4สิไปซื้อกระเบื้อง
หลังคาก็แล้วแล้วหลังคามุง
กระเบื้องกับปูนอีก8 ศอก
กับปูน
เรียบร้อย
แม่นหลังคาก็เห็นขึ้นไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยหลังคาเหลือแต่นี่ล่ะ
โอ้
ทางข้างมันและประตู
คือซื้อได้ก็เขาคักเลยเนาะค่ะ
ปูกระเบื้องไปให้สิงามบัดนี้
แต่ว่าเหลือประตูใหญ่เลยบาดนี้ปู่อยากได้ประตูเป็นประตูใหญ่แม่จั่งสิได้
ประตูใหญ่สิท่าคนมาซอยอีก
เออเดี๋ยวสิมีคนมาช่วย
ประตู ใหญ่หันปูให้งวดหน้าหนูเป็นประตูให้ก็ได้
บ่ได้งวดหน้าดอก
งวดหน้างวดนี้แหละคนสิเฮ็
งวด
<laughs>
ดปู
นี้ล่ะแต่ว่าปู่เพิ่นให้แล้ว
งวดสิมานี่ ว่านั่น
เออซอยกัน
จ้า
เออแรง
เอาก็
ศรัทธาเนาะ
ต้องมีนี่กับปูไว้นะ
โอ้ คือปู่เพิ่น
เพิ่นก็สิมีแนวให้เฮ็ดอีกอยู่
จ้า
สิให้แล้วก่อนงวดสิมา
จ้า
หมาย
แม่นเพิ่น
โอ
ถึงว่า
ว่าจั่งซั้นล่ะวันที่ 16นี่ให้แล้วเพราะว่าห่าเที่ยอาจสิได้ขึ้นก็บ่แน่เพิ่นบ่ทันสั่งอีก
้ คือ
หมายถึงว่าโค้งนี่บ่ค่ะสิให้แล้ว
อันเออ
คือ
ก่อน
ให้แล้วนี่ล่ะ
แล้วหมด
งวดหน้า
หลังนี่ล่ะหลังนี่ล่ะ
แต่
คือแล้วสำเร็จเลย
บ่รู้คือกันมื้อนั้น
แต่ว่าแม่นให้สำเร็จเลยแต่ว่ามันสิได้บ่ยอดมันสิได้ทันบ่จั่ง
แล้วแท้ล่ะ งวดนี้แล้วแท้
จ้า
ซี้นะ
ว้าย
แต่ว่าปู่บอกว่ามื้อนั้นมาดูดวงกับปู่ปู่บอกว่า
อืม
อันถูกแล้วงวดนี้ปู่มีแนวสิให้หนูนี่เฮ็ดอีกอยู่เด้อแต่ว่าบ่ฮู้สิเฮ็ดหยังแต่ท่าเบิ่งว่าปู่สิเฮ็ดหยังว่าซั่น
หมู่สิโอนเงินมาให้อีกหลายอยู่
อืม
อืม
ถ้า
นั่นล่ะก็มาสมทบ
สาธุ
สงสัยสิได้สร้างอีหยังอีก
ทุนกันล่ะได้สร้างนั่นล่ะ
ดีดี
ปู่สิให้สร้างหยังก็บ่รู้
นี่นะคะคือแท้แน่นอนค่ะเนี่ย
แต่ว่าปู่สิบอกเอง
อืม
ค่ะ
โอ้ดีใจครับดีใจนำเพิ่น
นี่ก็บารมีของปู่เนาะ
จนขนลุก
อ้อบารมีเพิ่น
แค่ถ้าก็บ่ถือปานนั้นล่ะคนแม่นบ่เฮา
อือๆ
ขนลุกจนแบบ
หั้นสิซื้อตามความฝันเจ้าก็ได้อยู่แต่บ่ได้เลข
บ่ได้ถ่ายคลิปตอนถือแหมโอ้ยฮ้องคักฮ้องแน่
อันอยู่ในรถแม่หอมโทร
ที่แน่ๆก็ซื้อได้
อัน
ไปนั่น
พร้อม
นี้หนูไปกินเนื้อย่างอยู่หนู
อืม
ครับร้านเนื้อย่างสามเผ่า
ก็เลย
สิอันอัดคลิปก็บ่ได้เอาจังได๋
จ้า
เพราะว่า
อัน
FC มาก็ว่าบ่ได้ซื้อบ่ได้
พวกถือกนำนี่โทรมาจากโทรศัพท์นวลเนาะพวกถือกนำน่ะ
เขาเจ้าถูกหลายได้บอกหลาย
<laughs> เออเลิกเลย
คน
จ้า
ติ
อยู่บอก
ถือหลายคักครับ
โทรมาตำกันว่าซั่นเขาสิโอน
เจ้าคือบอกเลขแม่นแท้เจ้ามาแต่ไสเพิ่นว่าเพิ่น
เอ
เขาสิโอนเงินมา
ถาม
อ
เฮ็ดบุญนำอะนะ
อืม
570กับ59นั่นล่ะเพิ่นถามมาก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
แม่นหาเก่าเจ้าคือล้างคักแท้ล้างแน่แท้ว่าซั่นป๊าด
ออกตรงเป๊ะงวดก่อนก็ 83ก็ตรง
หาหา หานี่ก็บ่ได้อีกแล้วเนาะ
แต่อันนี้ล่างเนาะหาเก้า
หานี่
สามงวดแล้ว
ล่างเลยเนาะงวดนี้เนาะ
เอออันนี้ 83ก็สมมุติว่าถือว่าตรงแต่ว่ามันมีแต่ว่าเป็นบนแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ว่าแยกบนล่างแต่ว่ามันหั้นถือว่าเลขสองตัว
จ้า จ้าแม่น แม่น ถึงกับเฮาซื้อเอา
ส่องเจี๊ยบยังมีแต่ของกันแม่หอมตัวเมื่อกี้มีคลิปก็นำกันไปนั่นแล้วก็
เนาะ คลิปบ่
จ้า
นำมานี่
กี่คลิปเด้บ่
แม่นหนูกดไลค์
นี่
เท่านั้น
หลาย
อยู่นี่
แม่นบ่
จ้า
อือ
หนูเข้าไปติดตาม
อืม
ก็เข้าไปเต็มๆทุกกระส่งเข้าไปให้
ตลอด
เออ
เขาเจ้าอยู่ดิ
เออแม่นเขาเจ้าก็ได้หลายนั่นล่ะ
โอ้คนเฮา
จ้า
เพิ่นก็นั่นมาอยู่กับเจี๊ยบอันนั้นมาเพิ่นก็สายบุญเพิ่นก็อันนั้นแม่นบ่ล่ะ
เจี๊ยบ Channel บ่
อืมๆครับ
เพิ่นก็ฝากมาทำบุญนำจั่งซี้นะเพิ่นก็ได้นำอีกเดะบัด
เพิ่นก็ฝาก เพิ่นก็ฝากมา
เพิ่นขออั่นบัญชีแม่ร่างทรงว่าซั้นว่าเพิ่นก็โอนเงินเข้ามาจั่งซี้นะ
อืม
เพิ่นว่างวดนี้ได้ตัวใดได้570กับอัน59เพิ่นก็ได้อีกงวดนี้ <laughs>
<laughs>
ก็อยากให้ถือเบิดเนาะโอ้
เพิ่นก็ได้อีกสองสามคนนี่ล่ะเพิ่นนั่น
ครับ
สาธุอีหลี
อันส่งให้เพิ่นเบิ่งทาง LINE นั่นแหม
อืม
ซื้อเบอร์
ยินดีครับ
อันมาแต่
ทอง
ยินดี
กรุงเทพพู้นเดะ
ก็ได้หมื่น
โอ้ผู้หมาเนี่ยนั่งอยู่ข้างๆว่าสิไหลมาทางนี้
โอ้ เจ้าขอเก่งเนาะเจ้าขอเป็นเนาะ
นี่เด้ต้องขอเปลี่ยนเนาะ
เว้าเป็นเพิ่นเว้า
ถือสู่ทางเนาะ
อัน
เป็น
ซื้อเลขทองนี่ซื้อไว้ตั้งแต่ทันได้ไปหาปู่เด้อจ้า
อืม
คล้ายๆว่าปู่บอกเลยไหม
พอไปปุ๊บอันก็เลยไหว้ปู่ไปไหว้ปู่กับแม่มื้อนั้นล่ะมื้อสิไป
เออเพิ่นก็ให้โชคหั้นล่ะเพิ่นก็ มีแนวดลบันดาลให้ล่ะ
อืม
รำก็เลยบนไว้เว้าในใจบนไว้ พอปู่มาเว้าปู่ว่าสิได้อยู่เด้อเอ้าปู่ว่าสิได้อยู่บัดเลขเพิ่นให้มาหาเก้าว้ายคือตรงโพด
อืม
เพราะว่าหนูจองเลขทองหาเก้าไว้แล้ว
สามงวดแล้วเด้นี่
จ้าสามงวดแล้วหนูถืองวดสามงวด
เอาเอา
07ไปออมสิน
สามงวดเลยค่ะได้มาสามงวดค่ะท่านผู้ชมจริงๆค่ะ
<laughs> ผู้ได้จับเงินแสนครับนี่เพิ่น
เออ
เรียกว่าหาสิโชคบ่ยากบ่
โชคหมาน
จ้า
ซ่าเนาะ
เนาะ
งานอีหลี
จ้า
ผู้ได้โชค
บ่ได้จับโดนแล้วหลายปีแล้ว
ง่า
บ่พ้อแถวแต่พ้อ
เออ เออผู้ได้
ระวังระวังกระเป๋าแดงเฮียเด้อ
เออ เออ
FC เห็นแล้วว่าอยู่ในกระเป๋าไหน
เอางวดหน้าเพิ่นสิบ่ให้
ได้ปลดหนี้ปลดสินคันปู่ให้
สามตัวบ่งวดหน้าเนี่ย
<laughs>
เออปู่เพิ่นก็สิบ่
อันนี้มาจากเกาหลีบ่ฮัลโหลหวัดดีค่ะอาจารย์
สงสัยสิใกล้รางวัลที่หนึ่งแล้วล่ะค่ะ
เออ
ไกลแล้วรางวัลที่หนึ่งสิมาฮอดละ
โอ้ได้เงินแสนก็บ่แฮงแล้วเด้อบ่ธรรมดา
แสดงว่าสิได้มีลำอยู่นี่พร้อมบ่
บ่เคยถือเลขแสนหนึ่งจักเที่ย
ได้ลำได้ลำคือเก่าเพิ่นเอาวงใหญ่คือเก่า
บ่อยู่นี่แม่นสิได้รำข้างนอก
บ่สิไปลำอยู่ดอนปู่
อยู่นี่
คือท่าเฮ็ดก่อน
ตา
ดอนปู่ตา
โอ้สิไปรำดอนปู่ตา
เออสิได้ไปลำดอนปู่ตาก่อนอันนี้จั่งว่ากัน
เจ้าต้องหามื้อนัดมื้อเราได้
ต้องรอปู่ต้องฟังความสั่งจากปู่อีกล่ะ
อา
นั่นล่ะคือเฮาสิได้ไปลำอยู่
ครับ
อา
แต่รอติดตามเนาะ
หามื้อ
ต้องรอเนาะต้องรอว่าปู่เพิ่นสิให้ไปมื้อใด
เออ แม่น
อา
ต้องท่าถามปู่นั่นล่ะปู่เพิ่นสินั่นมื้อนี้เพิ่นบ่ทันให้คำตอบนะคือไปซื่อ
ครับ
ไปคารวะเพิ่นแล้วก็ได้เว้ากับปู่เด้บาคำหมากไว้เด้
ฟังเลยจ้ะ ว่าพอใจบ่ล่ะ
เจ้
<laughs> โอ้ยพอใจลูกฟ้อนพร้อมหมดนี่ปู่พา
ปู่
แม่นบ่อุ้ยมัน
ฟ้อนม่วนหลายเพิ่นเปิดเคียงอยู่หั่น
มาคนหลาย
คน
จาก
ปู
หลายอีหลีเลย
ไต้หวันจากอิหยังเพิ่
อืม
โอ้ไปเชี่ยวหมากให้เพิ่นติครับมื้อนี้
นส่งมา ไปเคี่ยวหมาก
คน
อันบอกตั้งแต่บ่ายสองว่าเตรียมบักพร้าวไปสามหน่วยแต่งคำหมากพร้อมเด้อเพิ่นเลยแต่งไว้
โอ้ปู่เพิ่นสั่ง
แม่น
ไว้ตั้งแต่บ่ายสองแล้วเนาะค่ะ
ก็เลยเข้าทรงถามปู่ชีปะขาวว่าอั่นเอาปู่มันถูกอีหลีติอั่นดอกคือสิให้ไปเตรียมไว้โลดได้ไปแท้ได้ไปเคี่ยวหมาก
จ้า
โอ้ยเนาะ
แท้ว่าซั่นละว่า แล้วบ่กล้าลงรถแล้วคันบ่ถือเขาเจ้าเฮ็ดสิเฮ็ดจั่งใดสิผ่านดอนปู่ตาได้บ่
ไปถึงมา
เมื่อคืนนอนบ่หลับเบิดคืน
โอ้ปู่เพิ่นบอก
เออ
คิดนำ
ตั้งแต่โดน
เพิ่
เลข
แล้วเนาะ
นบอกอันนี้เพิ่นบอกได้ยินนำกันผู้แต่ง
ผู้เพิ่นสิได้เงินแสนติ
นอนบ่หลับเบิดคืนเถียงกันกับ
คำหมากเพิ่นก็แต่งกับแต่เว็น
บ่ได้ถือลอตเตอรี่จักล้าน
ปู่
เพิ่นแต่งตั้งแต่
นะว่า
เถียงปู่ซั่น
เพิ่นแต่งเที่ยงนี่ล่ะ ให้ว่าเขาส่งตะเว็นพู้นล่ะ บัดนี้เพิ่นเลยว่าแต่งไว้เด้อคำหมากคำพูด
เจ๊คำยกอยู่บ่ช่วงเพิ่น
เจ้คำก็เตรียมบักพร้าวสามหน่วยปู่สั่ง
เจ๊ครับก็ได้ลอตเตอรี่คือกัน
ลอตเตอรี่ก็ได้
เจ้คำก็ได้
ยังทันได้เห็น
เอากลับเมื่อกี้ผมไปส่งเมื่อ
อยู่
สี่เพิ่นได้จักใบแม่
กี้
ยังทันได้เห็น
สี่ห้า
สามโอ้สี่ใบ
กัน
โอ
สี่ใบ
สี่ใบ
ห้าเก้าสี่ใบ
้
59หั่นล่ะตอนปู่บอก 459อันนี้ไปซื้อให้คำเป็นผู้ไปซื้อเด้อผู้ติดตามปู่
ปู่ให้แบ่งกัน
ครับครับ
ผู้ติดตามปูเด้
<laughs> แกเลยไปซื้ออยู่ดอนปู่ตาแต่บ่ทันส่งเลยเนี่ย
อ๋อเราบ่เป็นคนไปซื้อ
แต่ถ้าได้ส่งไหมจ้ะ
459นะ
อืม
ตั้งแต่หมอลำพันได้ขึ้น
ตอนนั้นปู่บอกว่า459เอ้าถ้าไปปล่อยปู่คือบอกกัน59ซื่อๆว่าจั่งซี้
ปูมากระซิบ
ปู่ก็คิดเนาะอันนี้ปู่ก็บอกว่าตั้งแต่บอกให้ไปเตรียมตั้งแต่บ่ายสองพุ่นเนาะ
มันสิเป็นเพิ่นก็ว่าของเพิ่นขึ้นมาของเพิ่น
เพิ่นบอกให้เตรียมไว้เลยติ
เพิ่น เพิ่นบอกเตรียมไว้ เพิ่นบอกเตรียมไว้เด้อว่าสิออกไปแต่บ่าย
โอ้คนมัน
ปูยางมาตลอดยังว่ารถกับพ่อรถ
สองบัดนี้ร ถอันอิหยังก็สี่แผงเขามามันเลยขวางทางก็เลยได้ไปบ่ายสาม ไปบ่ายสามเลขบ่ทันออกพอดีฮอดดอนปู่ตาล่ะไปจอดฟังได้บ่ไปจอดเอ้าท้ายสามตัวถูกตัวนี้ดอกบัดนี้
อ่า
595
ล่างบัดนี้หาเก้าเลยบ่ฟังฮอดเลขบน <laughs> ดีใจ
ได้แล้วเนี่ยคือกันเล้ยไม่ฟังเลยบน
<laughs> โอ
ลอตเตอรี่ว่ากันเบิ่งใน
เลย
เออเป๊ะเลยติ
รถเลยบาดนี้บัดนี้
น้องอยู่เหตุการณ์กับบ่ฟังเลย
บนไม่ออกไม่รู้เลยติ
ดีใจและห้องอยู่สองคนในรถบาด
ดีใจ
อ่า
โทรหาแม่ก็บ่รับเอาแล้วโทรศัพท์แม่บ่ว่างแน่นอนเด้อ
แสดงว่าปู่ปะโถปู่ก็บอกถือคักแน่นอนดอกจนว่าเตรียมไว้คำหมากคำพูดได้เตรียมไว้อีหลีบักพร้าวก็สามหน่วยเตรียมไปให้ว่าเตรียมไปแต่บ่ทันได้อั่นเลขออก
เนาะ
แต่บ่ายสองพุ่นเด้
ปู่เหยียบไปแล้วเนาะปู่
จะไปสอง
แต่ว่าก็บ่มั่นใจ
ว่า
คน
เด้แม่นอยู่บ่ปู่คือให้
เลขหาเก้า
เออ
เตรียมไปมันเข้าไปบ่ได้เด้ถ้าคันเลขบอกบ่ถูก
อ่า
เที่ยวหมากบ่ได้เด้ดอกคนเสียเงินหลายดอกเลยว่าคนซื้อเลขหลายดอก
อ่า เออคนเนาะ
เออผู้ใดก็ซื้อลอตเตอรี่เห็นบ่ยาวๆออก
คันบ่ถือก็หมดหลายเติบ
ว่าก็บอกแม่นพูด
มามีแต่ 59 59 เห็นบ่
แม่น
บอกแม่นคักแม่น
จนหมดบ่เหลือจักใบ 59 เหลือแต่
นั่นแหละเนาะสามงวดซ้อน
แม่น
95
83 1
สามงวดซ้อนแล้ว
เขาขายใบละ150
ป๊าด
ยังได้ซื้อ100 850
เท่าใดก็ได้ซื้อล่ะเนาะ
อันนี้หนูโอนสั่งอยู่กรุงเทพใบละ120อันตั้งแต่ได้เลข
โอ้
อ้าวว่าบ่ธรรมดาตัว
มา ได้
โอ้
นี้ก็ธรรมดา
ตั้งแต่ได้เลข
ได้หลาย
สิได้เอาเบอร์ไว้
เอ้ย
เออผู้ลูกไผ่ได้
ตั้งแต่ได้เลข
เออ
หลายลูกไผ่ได้หลาย
ตั้งแต่ได้เลขมาโทรไปอันเลยมื้อนั้น
มันจะได้ เออ
ให้ซื้อเลขนำทักมาโลด
มีเลข59
ก็สามงวดแล้วเนาะเพิ่นบอก
แต่ต้องเงินสดอย่างเดียว
เออ
มีเลข59เท่าใดนี่เอาหมดเลยเด้อลอตเตอรี่หนูว่าจั่งซี้
โอ
บัดนี้เพิ่นไปเอาเลขแล้วเพิ่นว่าเอาบ่ได้มันแพงหลายซั้นแต่ว่ามีแผงข้างๆอยู่เหลือสองใบสุดท้ายเอาบ่ก็เลยว่าเอาจ้าเพิ่นเลยโอนมาส่งมาให้
้
โอ้อันนี้อยู่กรุงเทพบ่
แม่นจ้าส่งมาให้สองใบ
เลขกรุงเทพอยู่อุดรหาซื้อยังยากเลย
แม่นล่ะเนาะ
เพราะว่าอยู่นำอุดรหาบ่ได้
ไปหาหมดรถบ่เสียไปหาคนรถบ่เสียหายากเลยหาเก่า
หายากครับหายาก
ดัง
จ้า
แม่นแม่นแม่น
หาเก่าอยู่ไสเต็มเมื่อโทรไปบอกน้องน้องว่าบ่ได้ดอกว่าซั่นอยู่สุราษฎร์น้องชาย
เต็มหมด ลอตเตอรี่ก็บ่เหลือ
บ่ได้
อีกอันอีกเจ้าหนึ่ง
ป๋าที่เพิ่นมาเพิ่นถือน้ำเฮาบ่
อีกเจ้าหนึ่งขอเอาสี่ใบบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นขายแล้ว
อัน โอ้ผู้บ่ผู้ข้างนอกผู้เขาเจ้าสัมภาษณ์ได้ 300,000
เพิ่นบ่ได้เพิ่นนั้นได้อีกสี่ใบ
ผู้ที่เพิ่นมาแหม่มื้อนั้น
โอ้ไอ้หวนน่ะ
เออ
บ่ได้ผู้นั้นหาซื้อบ่ได้ว่าซั่นเขาจ่ายครึ่งเดียวเลยบ่เอา
โอ้ อืม ผู้ทุนได้300,000
ได้300,000ผู้เพิ่นสัมภาษณ์อยู่ข้างนอกผู้จวนนั่นผู้หวนนั่นนี่สงวนนั่นผู้จวน
งวนไปซื้อเลขแปรตัวอื่นบ่ฟัง
โอ้
ฟังปู่เอง
บอกแฟนว่าบ่ต้องเจ้าบ่ต้องซื้อเลขเด้อ
ว่า
ข้อยซื้อแล้วหมด10,000นี่ข้อยสิเอาข้อยสิถือผู้
อืม
โอ
เจ้ากันไว้ข้อยเลิกตัวใดก็ได้เจ้ากัน
้ย
ออกคักออกแน่เลขรถอันของไผก็เฮฮาพารวยมาติเฮือว่าอิ
มันสิวันเกิดเพิ่นพอดี
อันทีมงานมื้อนั้นจ้ะ
หยังมาเพิ่นปลิวลงหั่นแหมเนาะใบลอตเตอรี่เพิ่นหาเก้าหั่นแหม
เออ
ปลิวใส่หน้ารถหน้ารถก็ 259
95
เอ้า
อ่า
อันเบอร์รถอันที่เฮ็ดสร้างหอประทับร่างทรงนั่น
95 ของเพิ่น
มื้อนั้นเราก็ไปถ่ายเออ
คันนั้น 95คันนี้59
อืม
คันนี้ 2259
อืม
แม่นอยู่คันนี้เพราะว่ามันตรงกันกับอยู่
ตรง
เออ
หน้ารถ
กับลอตเตอรี่เฮียหน้ารถมื้อนั้น
สร้างนั่นมัน 95เด้เนาะแม่นบ่สร้างผู้เพิ่นเฮ็ดหลังคา
แม่น
ครับได้เว้ากันอยู่
เพิ่นว่าโชคมันเด้ผมสิมาอีกซั่นเพิ่นแล้ว
มันเลยเป็น 5 มันเลยเป็น 595เนี่ยซื้อเป็นเลข 595 3 ตัวท้าย
มื้อนั้นเราก็เว้ากับอันซุมอันช่องอยู่ว่าอันคันหมานสิติดแอร์ให้เห็น
เออ
เออ
เด้อปู่เราก็เว้าอารัมภบทเรานั่นล่ะ
แม่น 595คือ 95ของเรา
95
ของเรา 95
ของเราก็ 59
95แต่บ่รู้ข้างหน้าว่าอิหยัง
ของหนูน่ะ 59
63
95นี่ล่ะ
ว่ามัน 63
มีในคลิปอยู่
395บ่
โอ้ยออกก็เรา
อืม
อืม
ออกทั้ง
เที่ยงเฮียอยู่หน้ารถ
93 เนี่ย เลขกันบนออก93
นั่นล่ะ
งวดก่อนได้รถเก๋ง
เออเพิ่นว่าเพิ่นมาเฮ็ดอยู่นี่ล่ะ
ว่าซั่นเด้อว่า รถเก๋งเรา
อืม
อืม
แล้วเพิ่นมาเฮ็ดอยู่นี่ล่ะเพิ่นก็เลยว่ามีโชคแต่เพิ่นมาเฮ็ดนี่ก็เลยมีโชคว่าซั่นเลยว่า
เออ อืม นั่นว่าคันแม่นโชคได้โชคใหญ่ๆสิติดแอร์
อืม
เออ
ฮอดแอร์ให้
เออ
เราบอกของเราเองนี่พวกหนู
เราว่า เออ
อืมคันมีโชคใหญ่ติ
ก็ถ่ายไปจ้าเราก็เฮ็ดของเราไปล่ะ
เออ
อืม
โชคเด้อปู่อยู่น่ะ
เอาปู่ยังเราอยากได้หยังเราก็สิให้เฮ็ดให้ได้หยังว่าล่ะ
โอ้ยสาธุเนาะ
โอ
อันแต่งนำเพิ่นหมอลำอีกหมอลำ
้
หมอลำคือสิม่วนคักกว่าเก่าเนาะบาดนี้
เออเอาดนตรีสดคือเก่า
ป๊าดคนคือสิหลายนี่
แต่เสียงแม่หอมเกินขึ้นน่ะหนูน่ะนั่งอยู่ทางใต้น่ะอู้ย
โอ้เบิ่ง กล้องมา
ขนลุกเบิดเลย
หุ่มเบิดเลยแหม
ปู่อยู่เมืองนอกถือ
เออ ปู่เรามักเนาะเรามักกะดอกมักหมอลำแหมมัก
ปู่อยู่เมืองนอกถือนำเขาทักมาถามเขาว่าถือนำ 100,000
ลำเนาะ
ผู้ละแสนเนาะถือ
เงินแสนไทย
ไอ้นั่น
อยู่เกาหลี
งวดนั้นเพาะนำ2,400 เนาะพัน
ร้อยคูณร้อย
จ้า
เนาะงวดนี้แกได้แสนหนึ่ง
งวดที่แกมา
แกเอา
ที่พอ
พอ
มา
นำ
2,400สุวคน
ถวายนำเฮ็ด